สวัสดีค่ะ พามาดูน้องเคลที่สวน ก็หน้าร้อนแล้วแต่เราก็ยังมีน้องเคล อันนี้เป็นเคลรุ่นแรกๆเลยนะ ไดโนเพิ่งมาเจริญ แล้วก็งามตอนนี้นะคะ จากกี่ต้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต้น คอหักตายไปหนึ่ง ด้องไปหนึ่งค่ะ ก็จะเหลืออยู่สี่ต้น อันนี้ต้น หนึ่ง สอง สาม ต้นที่สี่นู่นค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ล็อตเดียวกันค่ะ เคลหยิก แต่น้องเพิ่งเจริญนะคะ เพิ่งจะรู้ตัว อันนี้ อันนี้เป็นล็อตใหม่ค่ะ ล็อตใหม่จะเท่าล็อตนี้แล้วนะคะ ถ้าน้องเจริญงามดีใบเขาจะออกเป็นแบบนี้นะ เขียวๆเทาๆนะ เหมือนจะแบบมีฝ้าเนี่ย มีขน เห็นไหม อันนี้ น้อง น้องถัดมาอีกค่ะ เขาก็สูงอยู่นะคะ ดูจากต้น อันนี้คือบุกเบิกค่ะ ใหญ่มากค่ะ อ่า ให้ดู สุดแล้วอะ เดี๋ยวนะคะ อ่ะ อันนี้น้อง น้องเขาไม่เกาะกิ่งจ้า ไม่เกาะกับไม้อะ น้องไม่เกาะไม้เหรอลูก น้องไปพิงพี่เขาทำไมพี่เขาใหญ่ พี่เขาใหญ่มาก จน ต้องหาไม้ดามแล้ว แต่เขา เขาพิงเสาตรงนี้อยู่นะคะ น้องเขาก็ อันนี้เดี๋ยวได้เก็บกินอีกแล้ว อืม ใหญ่แล้วค่ะ นี่ อันนี้ต้นหนึ่ง ต้นที่สองนะคะ เป็น เป็นรุ่นแรกที่เราเอาลงกระถางใหญ่ แบบนี้ อันนี้เป็นรุ่นที่สองที่ลงกระถางใหญ่ค่ะ ก่อนที่เขาจะมาอยู่กระถางใหญ่เขาอยู่ถุงแบบนี้มาก่อนจ้ะ อยู่เป็นถุง ถุงน้อย แต่อันนี้เขาก็โตแล้วนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้ย้ายไปกระถางใหญ่อะ ถ้าเขาย้ายไปกระถางใหญ่เขาจะต้นใหญ่ค่ะ แต่เขาแตกกอด้านล่างตรงนี้ นี่คือไดโนอีกหนึ่งต้นงามอยู่นะคะ ก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วจ้ะ อันนี้เป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ เป็นรุ่นใหม่ที่เราเอามาลง อันนี้จ้ะ คืออีกรุ่นหนึ่งรุ่นที่สองค่ะ ที่เราสั่งต้นน้อยๆมาลง แต่ล็อตนี้เกือบตุย เพราะว่าเราใส่ปุ๋ยเข้มไปค่ะ น้องใบเหี่ยว แล้วก็ใบไหม้เลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้แดดร้อนเนาะ เกือบตุยแต่ก็กลับมาได้ อันนี้โดนแดดเยอะไปค่ะ หลับอยู่ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่สองค่ะ ที่เราซื้อต้นน้อยๆขนาดนี้มาแล้วเราก็เอามาใส่ในถ้วย ไว้ไว้ควิกค่ะ เจาะรูที่ตูดนี่ค่ะ เจาะรูที่ตูดเขาแล้วก็รองด้วยเศษใบไม้แห้งเนาะ ยากขึ้น แล้วก็ใช้ดินมูลไส้เดือนผสมแกบค่ะ แล้วก็ใส่ดินที่มีเอ่อดินหมักใบมะขามเทศค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ต้นนะคะ อันนี้คอไม่ยาว อันนี้ทรงสวยมากเลย อันนี้คือจากต้นน้อยเลย จากหลุมเล็กๆ ต้นคืบหนึ่ง อ่ะ ต่อจ้ะ มีต้นนี้เขาโดนหนอนรุม เขาเหลือแค่นี้ รอน้องเจริญก่อนนะคะ ก็ถ้าทรงที่สวยที่อยากได้ก็จะเป็นทรงเตี้ยแบบนี้ จะไม่ใคร่ชอบทรงสูง อันนี้ถามว่าโดนแดดไหม ก็โดนแดดนะ แต่พี่เขาสูงจังเลยอ่ะ ก็งามแล้ว งามแล้ว เขาต้องการดินที่อุ้มน้ำ แต่ไม่ได้มาก อุ้มน้ำแต่ระบายน้ำได้ดี เขาต้องฉ่ำอย่างนี้ทั้งวันนะ ฤดูร้อนแล้ว แล้วก็เวลารดน้ำตอนเย็นก็รดใบด้วย เขาจะได้เย็นๆสดชื่นสดชื่นนะ อันนี้คือเป็นแถบไปเลยจ้ะ ก็มียี่สิบสามสิบต้นอยู่ สั่งมาห้าสิบต้น ชื่อก็ตุยไปบ้างแหละ <laughs> ไม่ใช่ไม่ตุย แล้วก็อันนี้เป็นแบบที่เราเอาเมล็ด สั่งเมล็ดมาแล้วเราก็เพาะค่ะ อีกอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้านู้นเราจะเอาลงแล้วค่ะ อันนี้นะ สั่งเป็นเมล็ดมาลง แล้วเราก็มาเพาะเมล็ดเองค่ะ น้องก็งามอยู่นะ ใช้ได้อยู่ค่ะ แค่เอาดินให้ชุ่มน้ำแล้วก็ระบายน้ำได้ดี เสร็จแล้วย้ายกระถางก็บำรุงน้อง อย่าใส่ปุ๋ยเค็มเกินไป แค่นั้นเลยค่ะ ต้นไหนที่มัน มันยิ่งยิ่งยอนยอไม่นี่เราก็ถอนเขาทิ้งนะคะ อันนี้ถือว่าเขาเขาอึดมากนะ เพราะว่าเพาะเขาตอนไอ้นี่ ปลายฤดูหนาว แล้วตอนบ่ายก็คือแดดมันร้อน รอดมาประมาณ เมล็ดเปอร์เซ็นต์เมล็ดงอก แปดสิบ นะคะ รอดมาสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่ค่ะ รอดมาไม่ครบ อันนี้ใส่ปุ๋ยอยู่จ้ะ อยู่จ้ะ สูตรสิบห้าจ้ะ สิบห้าเสมอจ้ะ อีกหน่อยจะทำฟาร์มเคี้ยวแล้วค่ะ สนใจก็สั่งได้นะคะ สั่งได้เลยจ้ะ ไปตัดกิ่งกุหลาบ อุ๊ย พาไปดูกุหลาบ พามาดูดอกกุหลาบของเรา อันนี้ดอกกุหลาบนะคะ ตั้งแต่ซื้อเธอมาเธอไม่เคยออกช่อที่มีดอกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกค่ะ อันนี้เธอแตกมาเธอก็มีจ้ะ สองช่อแล้วนะจ๊ะ อันนี้อีกสามช่อ สี่ช่อ ห้าช่อ คือทุก ทุก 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 เอ้ย เกี่ยว ทุก ทุกยอด ทุกทุกยอดเขาแตกดอกให้ฉันหมดเลยจ้ะ ต้นนี้เขาแข็งแรงแล้วจ้ะ ดีใจมากเลยจ้ะ ส่วนนี้นี่ ลุ้นต่อไปว่าเธอจะให้ดอกฉันไหม ลุ้นต่อไปค่ะ ริดใบออกให้หมดแล้วค่ะ ให้เขาแตก แตกตาออกมาเนาะ ลุ้นเลยจ้ะ บ๊ายบายไปแล้วจ้ะ